ไหมอันนี้มีอุ่นแล้วเสร็จ นี่ครับเห็นขาเลย อันนี้เป็นไง โอ้โหหมดครับอย่างเงี้ย หมดป่านะครับ ก็อันนี้ทำใหม่นะครับเป็นสี่หุ่น เห็นไหม ที่ผมออกคลิปไปแล้วนะครับ ก็หาฝาไม่ได้ครับผมก็เลยไป หาท่ออุดมาเจาะรูนะครับ อย่างเงี้ย แล้วก็แหย่เข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ มีสองปล่องเลยนะ สองอันเอา ตรงนี้สี่นะครับ ไปครับผม ดักเสร็จผมก็ไปกินน้ำกินท่านะครับผมแล้วก็ เดินมาดูคันแรก อันนี้คือคันแรกนะครับ มีรอยดินอุ่นขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นนะ ติดนะผู้ชม แค่นี้ครับผม เวลาแกะก็เนี่ยจิ้งหรีดนะครับ ได้แล้วครับผม หนึ่งตัว ใส่ป๋องครับ รอก่อนเลยครับ อุ่นหนึ่งเดี๋ยว อันนี้อุ่นนะ ติดครับไม่เหลือเดี๋ยวนะ นี่ครับ อันที่สองเดี๋ยวผมเก็บกลับไปด้วยตรงนี้ไปหาดักที่อื่นนะ อันตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็เข้าครับ ใจเย็นๆเพราะว่าดักหลายคันเลยตรงเนี้ย จะติดกี่คันหรือว่ายังไม่เข้า ยังไม่เข้าเราก็ปล่อยก่อน หรือทีมันอุ่นมาขวางนะ อันนี้ยังไม่เห็นดินนะ ติดไหม โอ้ติดครับ นี่ ติดนะครับผม เนี่ย อันไหนติดเก็บเลยครับ อันนี้ติดไหมอันใหญ่ ติดครับผม ติดทุกรู เฮ้ยติดทุกปล่อง ไม่ใช่รู เดี๋ยวกบก่อนครับผม ที่ยามมานี่ติดทุกคันนะครับผม เหลืออีกโน้นอีกสองเดี๋ยวลุ้นกัน เข้าไหมอันนี้มีอุ่นแล้วเสร็จ นี่ครับเห็นขาเลย ท่อสี่สอดง่าย รูเล็กนะครับไม่ต้องไปเอามือไปกุ๊บล้วงมันอันตรายนะครับผม แต่ท่อหก ก็ยากหน่อยอันนี้เป็นไง โอ้โหหมดครับอย่างเงี้ย หมดป่านะครับ เนี่ยน้องๆทำแบบเนี้ยที่คลิปสาธิตมีนะ ถ้าใครดูคลิปนี้ที่หลังนะครับ ก็ผมมีสาธิตในการทำ กับดักเนี่ยนะครับผม อุ่นหนึ่งอันนั้นติดแน่นอน ถ้าอุ่นแบบนี้นะ เดี๋ยวดูนี่ก่อน อันนี้อุ่นมาเฉยๆครับเสียบใหม่นะครับเพื่อนๆ เสียบใหม่ปิดใหม่ อีกประมาณ 2-3 นาทีมาดูใหม่ ก็ไปหาดักอื่นๆเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แน่นอนมันอุ่น ติดครับ เนี่ย เสร็จครับผม เบลอเลย โอเคมีรอยอุ่นนะ สงสัยไม่รอด ติดนะ เนี่ย เก็บครับผม ได้มะนาวไปกินแล้วนะ อันนี้ติดนะ อันนี้อันใหญ่ครับ โอ้ตัวใหญ่ด้วย แล้วก็อันนี้ดักใหม่นะผมดักที่หลังที่ผมติดมาแล้วผมก็เอามาดักไม่รู้เข้าหรือเปล่านะ เห็นเลย ครับผมผลการทดสอบนะครับ คันเล็กขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามชมคลิปผมนะครับ